ข่าวเด็ด 789 ประกาศด่วนเชฟบุญธรรมและสนามมวยเวทีราชดำเนิน ปรึกษากันแล้ว ขอเลื่อนการจัดการแข่งขันมวยนัดพิเศษ วันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมนี้ ที่จะเก็บค่าดู 100 บาทออกไปรอให้สถานการณ์ปกติ จะจัดสัมมนาคุณเหมือนที่ตั้งใจ ทั้งนี้เวทีราชดำเนินยังมีการจัดมวยและเข้าชมมวยตู้เหมือนเดิม ผู้กองรันเสริมทัพดึงวีรพลร่วมงาน ผู้กองรันหรือร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลเสริมทัพด้วยความแข็งแกร่งให้กับค่ายมวยดาบรันสารคาม ด้วยการดึงเอาพยักหน้าขรึมวีรพลนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์ยอดมวยไทยระดับแนวหน้า และอดีตแชมป์โลก WBA และ WBC เข้ามาร่วมงานติวเข้มนักชกในสังกัด และมอบตำแหน่งผู้จัดการค่ายให้ดูแลอย่างเต็มที่ จอมโหดปรับสไตล์ป้องแชมป์เขี้ยวไฟแตกหักจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยได้คิวขึ้นชกป้องกันแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง7สีกับเขี้ยวพลันชัยในไฟแตกหักหลังจากที่ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาคนละครั้งในวันที่ 5 เมษายนนี้จอมโหดเผยไฟนี้ตนเองจะปรับสไตล์การชกกลับมาเป็นมวยบู๊เหมือนช่วงวัยรุ่นตามที่แฟนมวยเรียกร้องกันมาฝากติดตามด้วยมันไม่ผิดหวังแน่นอนไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน